ค่ะ ได้ยินนะคะ ท่านผอ.ปิด
ยัง
มัน จะท้อนเสียงโอเคนะคะ
ก็ปิดมา
ได้ยังคะ ท่านดรได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
อ๋อค่ะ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 เรียนท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต4นะคะท่านศึกษานิเทศทุกท่านคณะท่านผู้บริหารคุณครูวิชาการทุกท่านค่ะค่ะดิฉันนางเมตตาชัยกุลครูวิชาการโรงเรียนบ้านขี้เหล็กค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ อายุมันเลยเข้าไป50กว่าแล้วมันก็เลยสับสนเรื่องนี้ค่ะไม่ค่อยถนัดนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ขอนำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะภาคเรียนที่2นะคะปีการศึกษา 2564 ค่ะโรงเรียนบ้านขี้เหล็กค่ะ ค่ะค่ะขอนำเรียนไปอย่างรวดเร็วเนาะ คณะครูของโรงเรียนนะคะมีจำนวนทั้งหมดนะคะผู้บุคลากรรวมถึงผู้บริหารนะคะก็มีจำนวนทั้งหมด9คนค่ะนักเรียนก็มีจำนวนทั้งหมด83คนค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ค่ะการจัดการเรียนการสอนนะคะทางโรงเรียนเราก็ เน้นนะคะเน้นนโยบายของเขต4เรานะคะคือ10จุดเน้นด้วยกันค่ะคือโดยเฉพาะนะคะในด้านทางวิชาการนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ
อันนี้ก็พูดแล้ว
ท่านผอ.ก็ได้นำเสนอแล้วนะคะว่าเราเน้นอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ โรงเรียนเราก็ จัด นะคะ กิจกรรม โดยยึดจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยยึดแบบพาราโมเดลนะคะเหมือนกับเช่นโรงเรียนอื่นๆนะคะโดยนะคะขั้นที่1ค่ะวางแผนนะคะคือก่อนจะเปิดภาคเรียนนะคะก็มีการประชุมคณะครูนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมชั้นเรียนอาคารสถานที่ห้องเรียนต่างๆนะคะคุณครูจัดเตรียมสื่อ นะคะสื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมนะคะและโดยเฉพาะต้องคุณครูต้องติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาโควิด -19 ด้วยนะคะว่าเราจะเปิดการเรียนการสอนที่โรงเรียนแบบออนไซต์เนี่ยนักเรียนมีความปลอดภัยทุกคนไหมนะคะเรามีการป้องกันมีการติดตามสถานการณ์โดยตลอดค่ะ นะคะ นะคะ ขั้นปฏิบัตินะคะคือจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ onsite นะคะที่โรงเรียนโดยมีระบบอันนี้ป้องกันนะคะดังภาพนะคะครูก็มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ มีการป้องกันนะคะอย่างระมัดระวังมีการวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็ปิดแมสนะคะนักเรียนใส่แมส ในชั้นเรียนนะคะคุณครูจัด ห้องเรียนให้สะอาดสวยงามเรียบร้อยนะคะจัดอุปกรณ์ให้พร้อมและ ดังในภาพนี้นะคะคุณครูก็จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมนะคะในการออกแบบการเรียนรู้นะคะ ทีนี้นะคะขั้นทบทวนนะคะทางโรงเรียนก็ใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาผู้เรียนนะคะ ทบทวนผลการจัดการเรียนการสอนนะคะ ตลอดนะคะแล้วก็ นะคะ นิเทศกำกับติดตามคือด้านประเมินผลนะคะคือกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนนะคะโดย ผู้บริหารและก็คณะครูทุกท่านนะคะไปนิเทศการเรียนของคุณครูแต่ละท่านโดย รายสัปดาห์ค่ะคือในวันศุกร์นะคะของทุกเดือนนะคะคุณครูทุกคนมีส่วนร่วมในการ เยี่ยมห้องเรียนและก็นิเทศการเรียนการสอนของครูแต่ละคนร่วมกันทุกคนนะคะเพื่อพัฒนา ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะคะพัฒนาคุณครูด้วยนะคะได้ปรับปรุง การกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ ประเมินผลการดำเนินงานแล้วก็สรุปผลการรายงานนะคะ ค่ะ แต่ที่เน้นนะคือท่านผอ.ได้นำเรียนไปแล้วค่ะว่า โรงเรียนของเรายังต้องการเน้นในเรื่องการคัดลายมือคุณครูก็ โดยเฉพาะในนักเรียนป .1 ป .2 คุณครูก็นะคะส่งเสริมนะคะในด้านนี้นะคะในด้านการคัดลายมือของนักเรียนด้านการอ่านออกเขียนได้คุณครูก็ได้นำใช้ได้นำนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยมาใช้ นะคะ จนนักเรียนนะคะคัดลายมือได้สวยงามอันนี้ไม่ได้โม้นะคะคือพูดจริงค่ะตอนนี้โดยเฉพาะตอนนี้นักเรียนป .1 ลายมือพัฒนาไปมากเพราะว่าคุณครูเห็นแล้วว่าในภาคเรียนที่ผ่านมาคือภาคเรียนที่1เราจัดการเรียนการสอนแบบ on hand คือผู้เรียนนี่ เหมือนกับโรงเรียนอื่นๆนะคะว่าการเรียนการสอนนี่คือ มันไม่ได้ดังใจนะคะคือเราต้องมาทบทวนนะคะเอามาทบทวน เรื่องความรู้ต่างๆนักเรียนเขาเรียนอยู่ที่บ้านมันไม่ได้ผลเนาะเราก็เอามาทบทวน แต่ถึงกระนั้นในภาคเรียนที่ผ่านมาทางโรงเรียนแล้วก็คุณครูนะคะก็ ได้จัดกิจกรรมที่เพื่อที่คอยกระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครอง ให้มีใจใฝ่ในการเรียนรู้ในเรื่องการอ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็คัดลายมือ คุณครูส่งเสริมให้มีการประกวดคัดลายมือ ทั้งนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองมีการให้รางวัลนะคะ ซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างดีเยี่ยม นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองมีการคัดลายมือที่สวยงามนะคะ คุณครูให้ผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ดังภาพว่าคุณครูได้มอบรางวัลแล้วก็ ทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองนะคะ นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วง1 เดือนที่ผ่านมา ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบ